สวัสดีครับ Box16music ครับ เดี๋ยววันนี้พาดู งานอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยที่ fingerboard นะครับ รอยนี้นะครับ ตรงนี้ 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 รอยนี้เป็นรอยที่เกิดจากนิ้วกดสาย แล้วก็ไปโดน fingerboard นะครับ มันจะทำให้ fingerboard สึกเสียหาย ถามว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร มันเกิดจาก fret สึกนะครับ บวกกับการไม่ได้ทำ action กีตาร์ ไม่ได้ปรับจูนกีตาร์ให้มันเหมาะสมนะครับ สายเนี่ย ก็เลยถูกกดผ่านนิ้วลงไปเวลาเราเล่นนะครับ ไปโดนที่ fingerboard เดี๋ยวตัวนี้สักพักค่อยทำการแก้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องรอย ไม้มันบุ๋ม ไอ้ตัวนี้คือ fingerboard ครับ ไม้ fingerboard เนี่ยบุ๋มลงไป ทีนี้เรามาดู fret ในที่สวยๆนะครับ ตัว fret สวยๆ fingerboard สวยๆเนี่ย มันก็จะไม่มีร่องรอย นี่นะครับ ไม่มีร่องรอย แต่ส่วนใหญ่กีตาร์โปร่งถ้าปล่อย ไว้โดยที่ไม่เปลี่ยน fret หรือไม่ทำ action ให้มันสมบูรณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้ามาเจอผมก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดนะครับ พวกนี้จะไม่เกิดเลย เพราะบางคนที่เขาซีเรียสเรื่องพวกนี้มากๆ หรือว่าเขารักกีตาร์เขาเก็บสะสมกีตาร์เขาไม่อยากให้มันเกิดรอยพวกนี้นะครับ รอยตรงเนี้ย นับวันนานไปยิ่งถ้าปล่อยไปเรื่อยๆ fret สึกเยอะขึ้นเรื่อยๆทำ action ไม่ดีเนี่ย ตรง fingerboard ตัวนี้มันจะบุ๋มบุ๋มลงไปเยอะกว่านี้อีกหลายเท่าตัวครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เริ่มแล้ว อย่างที่ผมเอาให้ดูเนี่ยครับ มันเกิดจาก fret สึกนั่นแหละ แต่ fret ตัวนี้ผม เขาเรียกว่าผม ทำการขัดเก็บให้แล้วนะครับร่องตรงนี้รอยตรงนี้มันก็เลยหายไป เนี่ยรอยพวกนี้มันก็เลยหายไปหน่อยนึง ในอนาคตเดี๋ยวอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการเปลี่ยน fret ของตัวนี้นะครับ ซึ่งงานเปลี่ยน fret ก็ถามทางช็อปได้นะครับ ผมทำมาเยอะมากๆแล้วนะครับ งาน fret เนี่ย เปลี่ยน fret เปลี่ยนทุกวันนะครับทำมาละหลายตัวเลย งาน fret ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ รักษา คุณภาพสายให้ดี รักษาคุณภาพ fret ให้ดีนะครับกีตาร์เปลี่ยนสายทำ action ให้ดี กีตาร์จะอยู่ได้นานนะครับ จะดึงระยะได้นาน คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ